สวัสดีสมาชิกชาว 999 Lucky ทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมในการแนะนำวิธีการดูผลของหวยลาวโพนสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 17 เมืองหวยลาว ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและหลากหลายคนนะครับ ก็ร่วมลุ้นสนุกกันทุกวันเลยนะครับ มีสอบถามกันมาเยอะมากมายเกี่ยวกับวิธีการดูผลของหวยลาวโพนสวรรค์กัน สามารถดูผลของการออกรางวัลนะครับได้ที่เว็บไซต์ laophonsawant.com นะครับซึ่งหวยลาวโพนสวรรค์นี้จะมีประเภทของการเล่นนะครับทั้ง 3 ประเภทด้วยกันมี 5D VIP แล้วก็พิเศษนะครับส่วนหวยลาวเนี่ยจะเปิดรับแทงทุกวันนะครับยกเว้นวันหยุดตามเทศกาลต่างๆนะครับ 5D จะปิดรับแทงในเวลา 2 ทุ่ม 45 เลขจะออกในเวลา 3 ทุ่ม 15 ส่วน VIP นะครับจะปิดรับแทงในเวลาทุ่มครึ่งเลขจะออกในเวลา 2 ทุ่ม ส่วนพิเศษจะปิดรับแทงในเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ เลขจะออกในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ 5 รางวัลด้วยกันสำหรับการออกผลของหวยลาวโพนสวรรค์นะครับ ซึ่งก็จะมี 5 ตัว 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบน และก็ 2 ตัวล่างนะครับ ให้ลุ้นกันไปนะครับ วิธีการดูผลของหวยลาวโพนสวรรค์ง่ายมากนะครับตัวอย่างเช่นในวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ประเภท 5D การออกรางวัลย้อนหลังนะครับ อย่างเช่น 5 ตัวเนี่ยออก 55805 เลข 4 ตัวเราจะเอาหลังนะครับ 4 หลักสุดท้ายมาเป็นเกณฑ์ในการออกรางวัลแต่ละรางวัลนะครับ 4 ตัวก็จะออกเป็น 5805 3 ตัวจะเป็น 805 นะครับ 2 ตัวก็จะเป็น 05 นะครับ อย่างที่เห็นนี้นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างเนี่ยวิธีการคำนวณวิธีการคิดเลยก็คือ เราจะเอา 2 หลักด้านหน้าของรางวัล 4 ตัวมาเป็นเกณฑ์ในการออกรางวัล 2 ตัวล่างก็คือ 58 นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับประเภท VIP แล้วก็พิเศษกันด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นผลการออกรางวัลย้อนหลังนะครับ วันที่ผ่านมาสามารถตรวจสอบผลของการออกรางวัลได้ทุกรางวัลทุกประเภทจนถึงวันที่ปัจจุบันนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดในการดูผลของหวยลาวโพนสวรรค์วิธีการดูง่ายๆมากนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกนิดนึงสามารถดูผลของการออกรางวัลได้ที่เว็บไซต์ laophonsawant.com นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ